จากโครงการเพื่อผู้พิทักษ์ปีที่ 1 สู่โครงการเพื่อผู้พิทักษ์ปีที่ 2 ในปี 2559 กับการตอกย้ำความเข้าใจเรื่องงานพิทักษ์ป่า ต่อยอดพลังจากชุมชนเพื่อผู้พิทักษ์ และขยายภาคีเครือข่าย ด้วยกิจกรรมการมีส่วนร่วมจากผู้คนในสังคม ผ่าน 4 ช่องทางการสนับสนุนสมทบทุน เพื่อสวัสดิการและสวัสดิภาพของผู้พิทักษ์ป่าผ่าน 3 บัญชีกองทุน ร่วมแบ่งปันผ่านเสื้อยืดเพื่อผู้พิทักษ์จากรายการคนค้นคน บริจาคเงินสมทบทุน เพื่อจัดซื้อถุงยังชีพเพื่อผู้พิทักษ์ และร่วมเป็นอาสาสมัครกับกิจกรรมเก็บขยะออกจากป่าทับลานในเดือนกรกฎาคมนี้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางแฟนเพจเพื่อผู้พิทักษ์